พระเจ้าพิมพิสารมหาราชแห่งแคว้นมคธ เป็นปฐมอุปัฏฐากสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา ท่านมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าตั้งแต่ครั้งที่พระองค์ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้และเสด็จมายังกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารได้ฟังพระธรรมเทศนา อนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่จนบรรลุพระโสดาบัน หลังจากนั้นพระองค์จึงทรงถวายวัดเวฬุวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์และพระสงฆ์ ทว่าในบั้นปลายพระชนชีพ พระองค์ต้องเจอวิบากกรรมอันแสนเศร้า เมื่อเจ้าชายอชาตศัตรูได้ก่อกบฏจับพระองค์จองจำ และทรมานในคุกหลวงจนเสด็จสวรรคต แต่ด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา และการที่บรรลุพระโสดาบันแล้วทำให้พระองค์ไปอุบัติเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์